สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมที่ เจ็ด ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่โบโลญญาแพ้ให้กับเอมโปลี ศูนย์หนึ่ง สเปเซียเฉือนเอาชนะซามโดเรียไป สองหนึ่ง แล้วก็โตริโนแพ้ให้กับซาสซูโอโล ศูนย์หนึ่ง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของทั้ง หก ทีมที่เพิ่งเตะไปก็จะมีโตริโนครับอยู่อันดับที่ เก้า มี สิบ คะแนน อันดับ สิบ ซาสซูโอโลมี เก้า สเปเซียอันดับที่ สิบเอ็ด มี แปด ทาง เลเช่กับโบโลญญาอยู่อันดับที่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก มี หก คะแนนเท่ากัน ส่วนทางซามโดเรียอยู่รองบ๊วยครับมีอยู่ สอง คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นมาโก อนาโตวิชที่ซัดไป หก ประตู โดยเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยา อูดิเนเซ่เปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลาน เครโมเนเซ่พบลาซิโอ ฟิออเจอเวโรนามอนซาเปิดบ้านเจอยูเวนตุส โรม่าพบอตาลันตา แล้วก็ไปท้ายด้วยคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างเอซีมิลานพบนาโปลี